มื้อนี้ออกมาเยี่ยมชมสวนแม่ประนอมอีกแล้วค่ะบ่ได้มาหาแม่โดนสองสามอาทิตย์เนาะตั้งแต่ปีใหม่พุ่นเนาะแม่เนาะ
สองสามอาทิตย์แล้ว
มาเบิ่งสวนเพิ่นสิปลูกไว้อีกหม้องหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นฝีมือฝีมือการปลูกของคุณแม่ประนอมค่ะ
<laughs>
เลาขยันค่ะ ปลูกอยู่ข้างบ้านกับอยู่หน้าบ้านก็เริ่มโทรมแล้ว เลาก็มาปลูกไว้หม้องใหม่ แม่อันนี้เป็นผักกวางตุ้งต้นบ่นี่คือ
กวางตุ้งดอก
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 แต่ว่าก็บ่ทันมีดอกเนาะ
บ่ทันมีดอกกำลังสิออก
พู้นน่ะ
ประมาณนี้ละ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ตัดได้
อีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าสิมีดอกเนาะ
เมื่อเช้าเขาก็มาให้อยู่โลยี่สิบบ่ตัด
เอาโลยี่สิบคือบ่ตัด ราคาดีเดะนั่น
บ่
ราคาดี
ว่ามื้ออื่นยังมาใหม่มื้อนี้มันสวยแล้วยายบ่ว่างยายเฮ็ดหลายอย่างว่ะ
ลมแรงคักพี่น้องเอ้ย
อือ อือ
ทางนั้นสิเป็นอิหยังแม่
งามค่ะ ฮะ
ข้างแตงข้าง
มีเบิดล่ะมีผู้นั่งหุ่นมีแตงมีถั่วปีพี่น้องเอ้ย
มีแตงมีถั่ว
พอได้ สิบได้ยี่สิบบาทอืม
อยู่ในสวนของเฒ่าแม่นี่ทุกพื้นที่นี่เพิ่นสิหว่านเม็ดผักไว้เบิดเลย หว่านสมสมกันไปค่ะ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นแปลงผักกวางตุ้งแล้วก็สิมีมันแก้ว มันแก้วหรือว่ามันเทศนี่
มันแก้วเทศ มันแก้ว มันเทศมันเทศ
<laughs> ปลูกสลับกันไปจั่งซี้ค่ะนี่ นี่
แต่อันใดก็เอาตัวนั้นล่ะ
ใกล้สิพอตัดแล้วเนาะผักกวางตุ้งเนาะ
ใกล้แล้วอาทิตย์หนึ่งแต่บ่แน่
อีกอาทิตย์หนึ่งเลาก็ว่าตัดได้แล้วว่า มันสิออกดอกแล้ว
พูนเห็นบอกไปผุนมีผักบุ้งมีสุแนวละ
มีทุกแนวเลย สวนเพิ่น
<laughs>
มีทุกแนวนี่มีมีแนวใดแหน่ มีผักอิหยังแหน่แม่
ก็มีกวางตุ้งดอก มีแตงกวาผักชีลาว แล้วก็พูดแล้ว บักแตง บักทั่วปี
พู้น
กวางตุ้งดอกผักกาดขาวผักกาดห่อ
อันหว่านไว้ยังน้อยน้อยอยู่ค่ะ
อืม
หว่านไว้บ่ทันบ่ทันใหญ่อยู่ ซุมเพิ่นที่เพิ่นเว้ามาซุมผักกาดน้อย เอ๊ย ผักกาดห่อ
กะว่าตัดทางนี้ออกทางนั้นก็ใหญ่ขึ้นจังซี่นะ
อืม
อืม
เบิ่งค่ะ อยู่ในร่องนี่ก็สิมีผักกาดหินพร้อม
กาดใจเคลียร์ผักกาดเขียวหน่อย
ผักกาดเขียวน้อย
เออเดี๋ยวยัง
อยู่ในไอ้ร่องของแปลงผักกวางตุ้งนี่ค่ะ
<laughs> วางบ่ได้
ว่างบ่ได้เลย โอ้ คืองามแท้แม่ ปลูกได้งามคักอีหลีกวางตุ้งนี่แหม
เออยายเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเอง
แม่ อันแม่ปลูกนี่แม่เฮ็ดจั่งใด หว่านเลยบ่หรือว่าจั่งใดนี่
บ่ขุดขุม
ขุดเป็นหลุม
ขุดขุมเอาเม็ดโรยใส่แป้งเย็นเฮาขยีกจักหน่อยๆยาๆมือลงสามลงสี่เม็ด
หว่านเลยบ่คะ
บ่ลงขุมเลย
อ๋อ ขุดเป็นหลุมเป็นหลุม
ขุดเป็นหลุม
อืม
ขุดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นแถวเป็นแถว
อ๋อ บ่บ่ได้หว่านเลย
เออ บ่บ่หว่านม่วนนั่นหว่านเลย
แล้วรองก้นหลุมอิหยังบ่
ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยหยังรองก้นหลุม
ปุ๋ย สูตรเสมอสูตรสิบหก
บ่
เท่านั้น
เอาปุ๋ยเคมีรองก้นหลุมก่อน
ต้องกวนหลุมก่อน
อันนี้ที่เห็นงามๆนี่แม่ใส่ปุ๋ยได้จักเทื่อนี่
นี่บ่
ค่ะ
ใส่ทีเดียวยูเรีย
ใส่ยูเรียเทื่อเดียวเลย
เทื่อเดียว
หว่านเลยหรือว่าฉีด
ต้นนี้โรยจังสีเลยบ่ได้ปลูกตัวนี้ซองหนึ่งน่ะเก็บขายหลายแล้วเงิน
อ๋อ
อืม
อันนี้โรยเอาเลย
โรยเอาเลย
บ่การใส่ปุ๋ยของแม่นี่ใส่ปุ๋ยยูเรียเทื่อหนึ่งแม่นบ่
ใส่สหนึ่งวานแล้วก็หดน้ำพร้อมกันเบิด
อืม
นี่ม้วนหน่อยนี่พันในวาน
หว่าน หว่านปุ๋ยยูเรียแล้วก็รด รดน้ำตาม
โรยน้ำตาม
โอ้ แสดงว่าถือกับยูเรียอีหลี
ใบผักใบถือยูเรีย
แต่ว่าของหนูน่ะเอายูเรียใส่ผัดใบไหม้แหม หรือว่าหนูกะปริมาณบ่ถูก
อืม ไม่ใส่หลายได้หนูเข้ม
ใส่หลายมันเค็มบ่ติแม่
อืม
แปลงนี้เป็นหยังซั้นแม่
ฮะ
แปลงนี้เป็นหยังนี่
แป้งนี่บ่
เออ
ผักกาดลุย
ผักกาดลุย
เออกาดลุยนั่นล่ะสิ
บ่ทันใหญ่เนาะ
บ่ทันใหญ่
อืม
เดะ
จักหน่อยนี่ก็สิเขียวเต็มพื้นที่
บ่ทันพออาทิตย์อยู่อืม
อาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งแม่นบ่
เออบ่ทันอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ
ทางนี้ก็สิเป็น
ตัวนี้ก็หว่านผสมประสานกับแตง
แตงถั่ว
ของตุงดอกเบิดอืมสม
แตงถั่วกวางตุ้งดอก
เออ
อยู่ในนี้เบิดเลยโอ้
เออ ผสมประสานเลย
ย่างไปทางไหนก็ย้านเหยียบตั้งแต่เบี้ยผักเพิ่นพี่น้อง
อืมไปรอแป๊บนึงล่ะ
นั่น ทางนั้นก็จะเป็นแตง
อืมปลูกแตงโมขึ้นมาเนาะ
อันใดนี่แปลงผักบุ้ง
ผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งก็ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆคือกัน
นี่ค่ะผักบุ้งกำลังเกิดค่ะ
<laughs>
โอ้ จะย้อนแสงเนาะ
ผักบุ้งก็ให้ร้อยยี่สิบ
โอ้ ราคาดีตัวนี้
ว่าหันมือก้อนนี่ให้ร้อยสี่สิบ
บ่
อืมบ่ถอนมีใครถอนให้ยาย
ผักบุ้งราคาดีค่ะตอนนี้
อืม
แต่ว่าของเฒ่าแม่บ่ บ่ทันใหญ่
อยู่แป้งเทิงหมดที่เขาถอนอยู่อยู่เนี่ย
อ๋อ อยู่แปลงเทิงก็มีอยู่
อืม แป้งอยู่บ้านนี่
ทางนี้ก็จะเป็นผัก โอ้ มันแก้ว
มันเกี่ยว
<laughs> มันแก้วที่เฒ่าแม่ขุดขายนั่น
อืม
อันนี้เอามา เอามาไว้เอาเฮ็ดแนวแม่นบ่นี่
เอาเฮ็ดแนว
หน้าฝนจั่งสิลงอีกหลายๆ
นะฝนสิลงอีกก็เห็นมานี่นี่ผักกาดลุยอันนี้กำลังขึ้นนี่
นี่
บ่ให้ว่างเลยยายมัน
มอง โอ้ เต็มพื้นที่เลยค่ะ
อืม
หม้องนี้ที่ว่าร่องนี้เพิ่นก็หว่านผักกาดไป
ผักกาดลุย
ย่างไปก็สิเหยียบผักเพิ่นไปนำเดะนี่ แม่ผักบุ้งนี่มันถี่ไปเนาะแม่เนาะนี่เบิ่งแล้วเนี่ย
อืม อ้าวห่อหนึ่งน่ะเบิดเลยเขาบุก
<laughs>
ยายมาเอาพอดีแล้วยังไงยังเบิดค่ะเราบ่พอ
ถี่ไป ผักบุ้งนี่ได้ยินว่าอายุยี่สิบวันก็ได้ขายแม่นบ่แม่
อืมจะขายน่ะแต่ว่ามันสิได้ขายบ่เพราะว่าน้ำบ่สม่ำเสมอ
มันก็หน้าแล้งหน้าหนาว
อืม
บ่ค่อยมีน้ำค่ะ
มัน มันมันมันบ่คือน้ำห้วยเฮาเนาะ
มันบ่มีห้วยแถวนี้เพิ่นใช้น้ำจากบาดาลค่ะ
เย็น อืม บ่ได้
สูบบาดาลขึ้นมา น้ำก็สิบ่เพียงพอ
น้ำบ่เพียงพอ
อันนี้ค่ะ พื้นที่ของเพิ่นที่เพิ่นไถไว้ แต่ก่อนนี่สิเป็นสวนแฟง แล้วก็สวนไอ้มันแก้วค่ะอยู่นี่ เพิ่นก็ไถไว้ซื่อๆเพิ่นบ่ บ่กล้าเฮ็ดอิหยังเพราะว่าย้านน้ำบ่เพียงพอเพิ่นว่า ก็เลยเฮ็ดส่ำที่เห็นนี่ล่ะค่ะ ปลูกผักเล็กๆน้อยๆ บ่เล็กบ่น้อยล่ะสวนบักใหญ่หนึ่ง
<laughs>
พื้นที่นี่เฒ่าแม่เลาเฮ็ดเอง ปลูกเองเลย อันสักข้าง สักข้างแตงข้างถั่วก็ลูกซอย ลูกซอยเฮ็ดอยู่ค่ะ
จ้ายายยายก็บ่เฮ็ด
ความสุขของเรา แม่มื้อนี้รดสวนบ่
บ่มื้ออื่นพุ่นละ
มื้ออื่นจั่งสิรดว่าซั้น
บ้านหดแล้วอื้อ
อันแสดงว่าผักของแม่นี่บ่ได้รดสวนทุกมื้อติซั้น
บ่แล้ว
ย้านน้ำบ่พอ
ลางมื้อก็สองลางมื้อก็สามเพราะว่าเมื่อวานยายหดเปียกแล้วนะ
อืม
นี่เห็นบ่เปียกเจอะอยู่นี่
รดเปียกเปียกไว้
อืม
เว้นสองมื้อสามมื้อจั่งรดเทื่อหนึ่ง
อืม
แมงลงผักเจ้าละตัวนี้
ลงก็สร้างมันเถาะ <laughs> เดี๋ยวก็
<laughs>
มาตัดให้ขายให้เขานี่เอาสายน้ำนี่ออกมาน้ำมันบ่พุ่ง
เป็นรูจงป่องแจงแปงแล้วค่ะ
อืมมันแก้วยายก็มาขุด
เฒ่าแม่มาตรวจเบิ่งแปลงผัก
อืม
อันหม้องใดว่างว่างเพิ่นก็ถอนขยายไปพร้อม หม้องห่างห่าง
<laughs> ขยายไปพร้อม
ย้ายไปพร้อมเลาว่า
แล้วแต่มันสิใหญ่แล้วแต่สิย่างเด้อผักเอ้ยวะยายก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะใครมาเห็นก็เฮ้องามคักใส่ปุ๋ย
งามคัก แล้วแล้วเฒ่าแม่นี่บ่ได้ขายให้ตลาดเนาะ เฒ่าแม่กำขายเองเลย เฒ่าแม่ไปขายเอง
ขายเอง
แบบว่าบ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเลยปลูกเองขายเองเนาะแม่เนาะ
จ้า
ขายกำละสิบบาท
ขายเองกำละสิบบาท
เฒ่าแม่ก็สิได้เปรียบหมู่ตรงนี้ล่ะ คือว่าเฒ่าแม่บ่ต้องขายให้พ่อค้า เฒ่าแม่ไปกำขายเองเลยค่ะ สิขายอาทิตย์หนึ่งประมาณจักเทื่อแม่
ห่วยก็มีเสาร์แล้วก็จันทร์วันพุธถึงพฤหัสก็สิไปโรงเรียน
อืม
ไปขายโรงเรียนก็ได้ห้าร้อยโรงเรียนบ้านเฮาน่ะยายก็ขายขายได้อยู่เออนี่บะเออ
กำเองปลูกเองขายเอง ขายในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ
เออวันนี้อันก็ในบ้านเฮาก็ได้อยู่มื้อละร้อยสองร้อยเขามาซื้อน่ะ
เขามาซื้อกับสวนนี่บ่
เออเขามาซื้อกับสวนก็ขาย
อืม
ยายก็ส่งสิบสองกรัมร้อยหนึ่งสินะเออ
บ่